คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนที่เจ้าของเรื่อง อยู่ในช่วงอายุที่จะต้องไปเข้ารับการเกณฑ์ทหาร แต่ด้วยความที่ตัวเขาเองรวมไปถึงคุณแม่ ไม่ต้องการที่จะให้ตัวของเขาไปรับใช้ชาติตามหลักเกณฑ์ นั่นจึงนำพาให้ตัวของเจ้าของเรื่องกับกลุ่มเพื่อน เดินทางไปให้ร่างทรงประกอบพิธีกรรมบางอย่าง เพื่อหวังให้ตนนั้นจับได้ใบดำและไม่ต้องไปเป็นทหาร ซึ่งพวกเขาก็ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับ ว่าการเข้าไปประกอบพิธีกรรมดังกล่าว มันจะต้องแลกมาด้วยบางสิ่งบางอย่าง จนถึงขั้นที่มีการล้มหายตายจากกันเลยทีเดียว กับเรื่องที่มีชื่อว่า ชานหมากแห่งโชคชะตา ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณจูน ซึ่งเธอที่ส่งเรื่องนี้เข้ามาทางเพจ Facebook เล่าไปหลอนไป ผมจึงขออนุญาตหยิบยกออกมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกตามเคยนะครับ โดยประสบการณ์ที่คุณจูนส่งเข้ามาเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่คุณพ่อของเธอ อยู่ในสมัยที่ท่านยังเป็นหนุ่ม ซึ่งผมขอใช้นามสมมติของพ่อคุณจูนว่าคุณศักดิ์แล้วกันนะครับ เพื่อให้มันง่ายต่อการดำเนินเรื่องราว และที่สำคัญคือผมต้องขอให้ชาวเล่าไปหลอนไปทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2513 คุณศักดิ์บอกว่าในสมัยนั้น ชายชาตรีส่วนใหญ่ไม่มีใครอยากสมัครใจไปเป็นทหารนัก ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากที่จะไปเป็นทหารเช่นกัน เพราะเขาอยากทำงานในอาชีพช่างเครื่องตามที่ได้ร่ำเรียนมา นอกจากนี้ตัวเองก็ยังมีคุณแม่ที่ต้องดูแล แต่ประเด็นหลักๆในตอนนั้น ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องการติดเล่นติดเที่ยวติดเพื่อน ซึ่งคุณศักดิ์ก็ยอมรับเลยนะครับ ว่าช่วงชีวิตในวัยนั้นเขาใช้ชีวิตได้เหลวแหลกมากๆ ในตอนนั้นคุณแม่เองก็ไม่อยากให้ลูกไปเป็นทหารอยู่ไกลบ้าน แม่จึงชวนคุณศักดิ์ไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งที่นี่จะเป็นสถานที่รับทำคุณไสยเพื่อไม่ให้ติดทหาร จนถึงขั้นที่ว่าหากบางปีรัฐต้องการเกณฑ์ทหารจำนวนมาก เจ้ากรมทหารจะต้องนั่งรถแล้วเอาทหารมาล้อมสำนักเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้สำนักรับทำของให้วัยรุ่นหนุ่มๆมากเกินไป คุณแม่เดินทางไปพร้อมกับคุณศักดิ์และเพื่อนรุ่นเดียวกันอีกประมาณ 3-4 คน โดยทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือการมาขอให้ร่างทรงช่วยทำพิธี ซึ่งระหว่างทางคุณแม่ก็เล่าให้เขาฟังนะครับว่าร่างทรงคนนี้เป็นร่างทรงทวดหัวเขาแดง แล้วท่านก็มีความศักดิ์สิทธิ์เอามากๆถ้าหากนึกถึงใครที่จะช่วยไม่ให้เองติดทหารได้ก็ต้องเป็นท่านคนนี้นี่แหละ จนกระทั่งไปถึงที่สำนัก คุณศักดิ์ก็เห็นว่าบรรยากาศภายในนั้นดูเข้มขลังพร้อมกับผู้คนที่เดินเข้าออกกันขวักไขว่ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะสมหวังนะครับเพราะบางคนก็ออกมาด้วยสีหน้าที่ผิดหวัง ซึ่งขณะนั้นคุณศักดิ์ก็ได้ยินเสียงกระซิบกระซาบว่าแม่หมอท่านนี้จะไม่รับทำของให้ทุกคน และคนที่มาหาก็จะต้องมีเหตุผลที่ชัดเจน หลังจากนั่งรอคิวกันอยู่สักพักใหญ่ๆเมื่อถึงคิวของคุณศักดิ์ร่างทรงทวดหัวเขาแดงก็จ้องมองมาที่เขาอย่างเคร่งขรึมแล้วเอ่ยขึ้นมาว่าทำไมเองถึงมาทำของ ทำไมไม่อยากไปเป็นทหารเพราะข้านั่งทางในดูแล้วเองเนี่ยหมวกทหารลอยอยู่บนหัวเลยนะ ซึ่งคำถามดังกล่าวมันก็ทำให้เขาอึ้งไปครู่หนึ่งนะครับ พอตั้งสติได้เขาก็ตอบด้วยความจริงใจว่า ตนจำเป็นต้องทำมาหากินเพื่อเลี้ยงดูคุณแม่ ร่างทรงพยักหน้ารับเบาๆก่อนที่จะหยิบชานหมากยื่นให้ พร้อมกำชับว่าวันที่เกณฑ์ทหารเองต้องอมชานหมากอันนี้เอาไว้ในปากและตั้งแต่ออกจากบ้านก็ให้ก้าวเท้าซ้ายออกห้ามหันหลังกลับไปมองตัวบ้านเด็ดขาด ก่อนถึงวันเกณฑ์ทหารก็ห้ามดื่มของมึนเมา เมื่อถึงเวลาหยิบใบดำใบแดงกระดาษที่เด้งเข้ามาในมือใบแรกจะช่วยให้เองไม่ติดทหาร คุณศักดิ์ที่ได้ยินดังนั้นเขาก็รับเอาชานหมากมานะครับส่วนคุณแม่ก็ใส่เงินค่าครูลงไปในพาน ซึ่งค่าครูก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับเพราะมันเป็นจำนวนเงินเพียงแค่19 บาทเท่านั้นก่อนที่คุณศักดิ์จะขอตัวกลับพร้อมกับเพื่อนๆและบอกให้คุณแม่ปลีกตัวกลับไปก่อนได้เลย ซึ่งหลังจากรอเพื่อนอีก3คนออกมาเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มซึ่งใช้นามสมมติว่าคุณบังก็บ่นออกมาเปรยๆว่าไม่น่างมงายเสียเวลามาเลยทางเพื่อนที่มาด้วยกันเมื่อได้ยินดังนั้นจึงต่อว่าคุณบังกลับไปว่าถ้าเองไม่เชื่อจะตามมาทำพิธีตั้งแต่แรกทำไมวะ แต่ตอนนั้นบังมันก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมานะครับ แล้วทั้งหมดก็พากันแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมันตามระเบียบ ในช่วงเวลานั้นคุณศักดิ์และเพื่อนๆในกลุ่มต่างก็เฝ้ารอวันเกณฑ์ทหารที่กำลังใกล้จะเข้ามาถึง หลายคนคิดว่านี่เป็นโอกาสที่จะได้พิสูจน์ว่าคำกล่าวของร่างทรงที่ลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์นั้นมันจะเป็นอย่างคำล่ำลือที่เขาว่ากันหรือไม่ จนกระทั่งในคืนก่อนวันเกณฑ์ทหารคืนนั้นคุณศักดิ์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเที่ยวหาแฟนสาวโดยขับรถผ่านทางเปลี่ยวของพื้นที่ชานเมืองในยุคก่อนที่สองข้างทางมีเพียงพงหญ้ารกทึบแล้วไม่มีเสาไฟให้ความสว่างเหมือนกับปัจจุบันแต่เมื่อเขาขับรถไปถึงกลางทางจู่ๆก็มีงูตัวใหญ่สีดำเลื้อยออกมาขวางถนนตรงหน้าเอาไว้ ทีแรกคุณศักดิ์ก็คิดแค่เพียงว่ารอให้งูมันเลื้อยผ่านไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก งูตัวนั้นก็ยังคงนอนนิ่งไม่ขยับไปไหน พอเขาลองขับรถเข้าไปใกล้มันก็ยกตัวขึ้น ก่อนที่จะแผ่แม่เบี้ยและส่งเสียงขู่ราวกับเตือนให้คุณศักดิ์อยู่ห่างๆมันเอาไว้ ซึ่งตอนนั้นตัวของเขาเองก็รู้สึกแปลกๆนะครับจนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจขับรถกลับบ้านในทันทีและเลิกล้มความตั้งใจที่จะออกไปหาแฟนสาวในคืนนั้น ในช่วงเช้าของวันเกณฑ์ทหารคุณศักดิ์ก็เตรียมตัวตามคำแนะนำของร่างทรง โดยเขาก็นำเอาชานหมากมาอมเอาไว้ในปากและก้าวเท้าซ้ายออกจากบ้านโดยไม่หันหลังกลับ และเมื่อถึงเวลาหยิบใบดำใบแดง เพื่อนของเขาที่ทำพิธีดังกล่าวด้วยกันต่างก็หยิบได้ใบดำกันหมด ทางคุณศักดิ์ที่เห็นอย่างนั้นก็เริ่มใจชื้นขึ้นมาหน่อย จนกระทั่งถึงคิวของคุณบังที่อยู่ก่อนหน้าคุณศักดิ์ ผลกลับปรากฏว่าบังหยิบได้ใบแดง ซึ่งเพื่อนๆต่างก็รู้สึกแปลกใจไปตามๆกันนะครับ สถานการณ์ในตอนนั้นทำให้เพื่อนๆต่างหันมาลุ้นที่คุณศักดิ์เป็นตาเดียวกันก่อนที่เขาจะก้าวเข้าไปใกล้โถหยิบใบดำใบแดง มือที่ยื่นลงไปในโถสั่นเล็กน้อยแต่พอยื่นมือลงไปได้ไม่ลึกเท่าไหร่ อยู่ดีๆก็มีกระดาษแผ่นหนึ่ง ดีดมาแทรกอยู่ระหว่างนิ้วของเขาอย่างน่าฉงนแล้วคำพูดของร่างทรงก็ผุดขึ้นมาในหัว ว่าให้เลือกใบแรกที่สัมผัสได้โดยไม่ต้องค้นหาอีกต่อไป เขาจึงชูกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมาด้วยหัวใจที่เต้นแรง และเมื่อเจ้าหน้าที่คลี่ออกดูก็พบว่ามันคือใบดำเสียงกรีดร้องด้วยความดีใจจากแม่ของคุณศักดิ์ดังกึกก้อง เสียงโห่ร้องจากเพื่อนๆที่หยิบได้ใบดำก่อนหน้าดังไปทั่วบริเวณยกเว้นก็แต่เพียงคุณบังที่จับได้ใบแดงซึ่งคุณศักดิ์ก็อดคิดไม่ได้นะครับว่าบางทีมันอาจจะเป็นเพราะบังไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้อย่างจริงจัง ผลของการจับใบดำใบแดงเลยออกมาเป็นเช่นนี้ หลังจากการเกณฑ์ทหารผ่านพ้นไปคุณศักดิ์ก็เริ่มทำงานเป็นลูกจ้างอยู่ที่โรงงานเชื่อมเหล็กใกล้กับบ้านของเขาและด้วยความที่โรงงานกับบ้านอยู่ห่างกันไม่ค่อยไกลเขาจึงสามารถเดินไปกลับระหว่างบ้านกับที่ทำงานได้อย่างสะดวกแต่แล้วมันก็มีอยู่คืนหนึ่งขณะที่เขากำลังเดินกลับบ้านบรรยากาศรอบตัวกลับทำให้เขาขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เสียงฝีเท้าที่กระทบพื้นดินกับใบไม้แห้งกรอบที่ร่วงตกอยู่ตามท้องถนนเริ่มดังสะท้อนสลับกันไปมาก่อนที่คุณศักดิ์จะรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังเดินตามเขาอยู่ แต่ในตอนนั้นเขาก็เลือกที่จะไม่หันหลังกลับไปมองนะครับแล้วรีบจำเอาจนเดินกลับถึงบ้านได้อย่างปลอดภัย หลังจากวันนั้นผ่านไปไม่นานเพื่อนๆในกลุ่มที่เคยไปทำพิธีด้วยกันก็ออกปากชวนให้คุณศักดิ์ย้ายมาอยู่บ้านเช่าร่วมกับพวกเขาและโดยความที่ยังเป็นวัยรุ่นที่ต้องการใช้ชีวิตกับเพื่อนฝูงคุณศักดิ์จึงตกลงย้ายไปอยู่ที่บ้านเช่ากับเพื่อนๆจนกระทั่งช่วงเย็นของวันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังนั่งดื่มน้ำชากันอยู่ที่ร้านประจำเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ว่าเดี๋ยวคืนนี้พวกเอ็งกลับกันไปก่อนเลยนะกูยังไม่รู้เลยว่าจะได้กลับไปบ้านพร้อมกันไหม ซึ่งประโยคดังกล่าวมันก็ทำให้เพื่อนๆทุกคนรู้สึกงุนงงกับสิ่งที่เพื่อนคนนั้นพูดออกมาอย่างบอกไม่ถูก คุณศักดิ์บอกว่าคำพูดของเพื่อนแม้จะฟังดูเป็นคำพูดธรรมดาธรรมดาแต่มันกลับกลายเป็นลางร้ายอย่างที่ทุกคนคาดไม่ถึงเพราะตกค่ำของวันเดียวกันคุณศักดิ์ก็ได้รับข่าวร้ายว่าเพื่อนคนนี้ถูกอริบุกมายิงพอทราบข่าวเขาก็รีบตรงไปยังที่เกิดเหตุซึ่งอยู่ไม่ไกลจากร้านน้ำชาและเมื่อไปถึงก็พบเข้ากับร่างของเพื่อนนอนจมกองเลือดอยู่คุณศักดิ์จึงรีบเข้าไปพยุงร่างของเพื่อนมาขึ้นรถปากก็พลางตะโกนบอกให้เพื่อนอีกคนขับรถให้โดยมีร่างของเพื่อนคนที่เจ็บนั่งอยู่ตรงกลางส่วนคุณศักดิ์จะนั่งซ้อนท้ายเป็นคนที่3แล้วพวกเขาก็มุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลประจำจังหวัดด้วยความเร่งรีบ เมื่อไปถึงที่โรงพยาบาลเพื่อนก็ถูกนำตัวเข้าห้องฉุกเฉินในทันทีขณะเดียวกันเสื้อผ้าของคุณศักดิ์ก็เปื้อนไปด้วยเลือด บรรยากาศในตอนนั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียด แล้วไม่นานเพื่อนที่เหลือก็ตามมาสมทบซึ่งพวกเขาก็ได้แต่ยืนรออยู่หน้าห้องฉุกเฉินด้วยความกังวล จนในที่สุดคุณหมอก็ออกมาแจ้งข่าวร้ายว่าเพื่อนของพวกเขาที่ถูกยิงได้เสียชีวิตลงแล้วซึ่งคืนนั้นคุณศักดิ์ก็ได้มีโอกาสเดินเข้าไปดูร่างของเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายในห้องดับจิต ภาพเพื่อนที่นอนสงบไม่ไหวติงทำให้เขารู้สึกสูญเสียอย่างลึกซึ้งและเศร้าโศกเสียใจ หลังจากที่เดินทางกลับมาถึงบ้านเช่า พวกคุณศักดิ์ต่างก็ยังตกอยู่ในอาการช็อก ก่อนที่เพื่อนคนหนึ่งจะเปิดประเด็นขึ้นมาเบาๆว่า มันจะเกี่ยวกับที่พวกเราไปทำของกันหรือเปล่าวะบางทีของที่พวกเราทำมันอาจจะย้อนกลับมาเข้าตัวก็ได้นะเว้ยทางคุณศักดิ์แม้จะหวั่นใจที่ได้ยินอย่างนั้นแต่ก็ยังคงปฏิเสธไปด้วยเหตุผลที่ว่า ไม่น่าจะใช่หรอกมึงไอ้จ๊อบมันเกเรอยู่แล้วก่อนหน้านี้มันก็ไปหาเรื่องแก๊งนู้นจนเขาแค้นหนัก นี่คงเป็นการเอาคืนจากฝั่งนั้นละมั้งยังไงจ๊อบมันก็จากพวกเราไปแล้วอย่าเอาเรื่องพันนี้มาพูดเลยว่ะ หลังจากที่ทุกคนหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าจนเวลาล่วงเข้าสู่ช่วงประมาณตี 3คุณศักดิ์ก็เริ่มได้ยินเสียงดังมาจากนอกบ้านโดยเสียงที่ว่าจะเป็นเสียงคนใช้ถังตักน้ำจากบ่อน้ำที่อยู่บริเวณหน้าบ้านเช่า ซึ่งเสียงดังกล่าวมันก็ทำให้หัวใจของคุณศักดิ์เต้นแรงเพราะมันคือพฤติกรรมของเพื่อนที่ตายไปเนื่องจากเวลาที่จ๊อบกลับมาถึงบ้านเขามักจะตักน้ำขึ้นมาล้างเท้าล้างหน้าทุกครั้ง ในวินาทีนั้นเสียงเห่าหอนของสุนัขก็ดังขึ้นรับกันเป็นทอดๆคุณศักดิ์เงยหน้ามองไปยังเพื่อนที่นอนอยู่ใกล้กันซึ่งบางคนก็เริ่มลืมตาตื่นแล้วเงี่ยหูฟังเสียงดังกล่าว ก่อนที่คุณศักดิ์กับเพื่อนอีกคนจะค่อยๆคลานไปใกล้กับกระจกข้างประตูบ้านแล้วเมื่อส่องออกไปพวกเขาก็เห็นเข้ากับร่างของจ๊อบจริงๆแต่มันเป็นร่างที่สวมใส่เสื้อผ้าซึ่งชุ่มไปด้วยเลือดสดๆแล้วจ๊อบก็กำลังยืนตักน้ำจากบ่อด้วยท่าทางปกติ ภาพที่เห็นทำให้ทั้งสองคนรีบถอยกลับมายังที่นอนในทันที และพวกเขาก็ทำได้แค่เพียงนอนฟังอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งเสียงตักน้ำนั่นค่อยๆเงียบหายไป พอถึงช่วงเช้าของวันต่อมา ทั้งหมดก็มาจับกลุ่มนั่งคุยกันถึงเรื่องเมื่อคืน และคิดเหมือนกันว่าจ๊อบอาจจะไม่รู้ตัวว่าเขาได้ตายไปแล้ว ดวงจิตเลยเดินทางกลับมาใช้ชีวิตตามปกติอย่างที่คุณศักดิ์เห็น หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวผ่านพ้นไป ก็ไม่มีใครกล้ากลับไปนอนที่บ้านเช่าอีกเลย และเมื่องานศพของจ๊อบเสร็จสิ้นลง คุณศักดิ์กับเพื่อนๆก็ตกลงกันว่า พวกเขาจะหาบ้านเช่าหลังใหม่ที่ห่างออกไปจากบ้านหลังเดิม ซึ่งใช้เวลาไม่นานพวกเขาก็ได้บ้านเช่าหลังใหม่นะครับ โดยมีคุณศักดิ์ที่ย้ายเข้าไปอยู่กับเพื่อนอีก2คน ซึ่งเป็นเพื่อนที่ไปทำพิธีด้วยกันในตอนแรกนั่นแหละครับ ในคืนแรกของการย้ายมาอยู่บ้านเช่าหลังใหม่ คุณศักดิ์ก็ฝันถึงอะไรแปลกๆ และฝันดังกล่าวก็ดูสมจริงเอามากๆ โดยเขาฝันเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง ที่แต่งกายด้วยชุดโจงกระเบนเก่าๆ ตามเสื้อผ้าที่สวมใส่เปื้อนฝุ่นจนดูหมอง แขนขาของชายคนนั้นเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อจนเห็นเด่นชัด ท่อนบนเปลือยเปล่าในมือถือดาบ โดยชายคนนี้เดินตรงเข้ามาในบริเวณบ้านเช่า จากนั้นเขาก็ใช้ดาบฟันชายอีกคน ที่แต่งกายในลักษณะเดียวกันจนล้มลงไปกองอยู่กับพื้น หลังจากนั้นเขาก็หันดาบเข้ามาที่เพื่อนของคุณศักดิ์ แล้วจ้วงแทงลงไปอย่างโหดเหี้ยมไร้ปาณี ก่อนที่เขาจะหันดาบเข้ามาหาคุณศักดิ์อย่างไม่ลังเล แล้วในจังหวะที่ปลายดาบพุ่งเข้าเสียบที่กลางหน้าอกของเขา คุณศักดิ์ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับเหงื่อที่เปียกชุ่ม แถมเขายังรู้สึกเจ็บแป๊บๆอยู่ที่กลางหน้าอกอย่างบอกไม่ถูก หลังจากที่ตื่นขึ้นคุณศักดิ์ก็หันมองซ้ายมองขวาด้วยความหวาดระแวง ก่อนที่จะเห็นว่ามีเพื่อนอีกคนตื่นขึ้นมาพร้อมกัน เขาจึงตัดสินใจเข้าไปเล่าความฝันเมื่อครู่ให้เพื่อนฟัง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากๆนะครับ ที่เพื่อนของเขาก็ฝันเห็นแบบเดียวกันกับคุณศักดิ์เป๊ะๆ ก่อนที่ทั้งคู่จะตัดสินใจปลุกเพื่อนอีกคนที่ยังนอนหลับให้ตื่น แล้วตกลงกันว่าจะแยกย้ายกลับไปนอนที่บ้านใครบ้านมัน ในตอนนั้นคุณศักดิ์ก็เริ่มคิดถึงคำพูดของเพื่อน ที่เคยพูดว่าการเล่นของอาจจะทำให้ของย้อนกลับมา เขาจึงเกิดความคิดที่อยากจะไปปรึกษากับคุณแม่ เกี่ยวกับชานหมากที่เขาพกติดตัวมาตลอด เพราะเขาเลือกที่จะเอาชานหมากที่ได้รับมาจากร่างทรงใส่ถุงผ้า แล้วกลัดใส่เสื้อทุกครั้งที่ออกไปไหนมาไหน ราวกับว่ามันเป็นเสมือนเครื่องรางป้องกันตัว แต่คุณศักดิ์ก็ยังไม่ตัดสินใจพูดเรื่องนี้กับแม่สักทีนะครับ เพราะเขาเกรงว่าท่านจะเป็นห่วงหากรู้เรื่องนี้ แล้วมันก็อาจจะทำให้เขาไม่ได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนเหมือนกับเมื่อก่อน ในคืนถัดมา เพื่อนๆก็นัดคุณศักดิ์ออกไปนั่งดื่มกันที่ผับประจำ โดยที่ตัวเขาก็ยังพกชานหมากติดตัวมาด้วยอีกเช่นเคย และคืนนั้นคุณศักดิ์ก็สังเกตเห็นว่ามีตำรวจนอกเครื่องแบบกลุ่มหนึ่งเข้ามานั่งดื่มในผับด้วย แล้วไม่นานตำรวจกลุ่มนั้นก็เริ่มเข้ามาหาเรื่องพร้อมกับกระชากเพื่อนคนหนึ่งออกไป คุณศักดิ์ที่เห็นอย่างนั้นจึงรีบเข้าไปห้ามปราม แต่ตำรวจนายหนึ่งที่ดูเหมือนจะเมาและโมโหจนเลือดขึ้นหน้า ก็หยิบปืนขึ้นมาเล็งที่ใบหน้าของคุณศักดิ์อย่างไม่ลังเล ก่อนที่จะเหนี่ยวไกยิงทันทีโดยที่เขาก็ยังไม่ทันตั้งตัว วินาทีนั้นคุณศักดิ์ก็หลับตาปีด้วยความตกใจแต่เสียงไกปืนที่ดังสะท้อนเข้ามาในแก้วหูก็ทำให้เขารู้ว่าปืนขัดลำกล้องและยิงไม่ออกทางเพื่อนที่เห็นอย่างนั้นจึงถือโอกาสเข้ามาเล่นงานตำรวจจนเกิดการต่อสู้ขึ้นกลางผับแล้วต้องหนีแยกย้ายกันไปคนละทิศละทาง หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นผ่านพ้นไปเพื่อนทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างก็นำเรื่องในคืนนั้นมาพูดคุยกันไม่หยุด เพราะถ้าหากกระสุนนัดนั้นลั่นออกมาคุณศักดิ์คงจะต้องพบเจอชะตากรรมไม่ต่างไปจากเจ้าจ๊อบ ทางคุณศักดิ์จึงสารภาพกับเพื่อนว่าตนยังพกชานหมากที่ได้รับจากร่างทรงติดตัวไว้ตลอดแต่เพื่อนๆกลับบอกว่าพวกเขาได้ทิ้งชานหมากอันนี้ไปตั้งแต่หลังเกณฑ์ทหารหมดแล้ว แม้ใจหนึ่งคุณศักดิ์จะเชื่อว่าชานหมากดังกล่าวเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยปกป้องเขาจากอันตรายแต่ลึกๆในใจเขาก็ยังสงสัยอยู่ไม่หายว่าเหตุการณ์น่าเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นทั้งหมดจะเป็นสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนกับอะไรบางอย่างหรือเปล่าซึ่งความสงสัยและความกังวลมันก็ส่งผลให้เขาทนไม่ไหว จนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณแม่ฟัง ในตอนนั้นคุณแม่ก็เสนอที่จะพาคุณศักดิ์ไปปรึกษาร่างทรงทวดหัวเขาแดงอีกครั้งแต่ในวันที่จะออกเดินทางไปดันเกิดเหตุพายุลูกใหญ่พัดเข้ามาถล่มจนส่งผลให้ทั้งหมู่บ้านต้องเผชิญกับฝนและลมพายุรุนแรงบ้านไม้เก่าๆของคุณศักดิ์กับคุณแม่ก็แทบจะต้านไม่ไหวแล้วผลสุดท้ายทั้งคู่ก็ทำได้แค่เพียงเฝ้ารอให้พายุสงบลงเท่านั้น เหตุการณ์พายุเข้าส่งผลให้อากาศแปรปรวนอยู่หลายวันจนทำให้ทั้งคุณแม่และคุณศักดิ์เลิกล้มความตั้งใจที่จะเดินทางไปปรึกษากับร่างทรงในที่สุดก่อนที่พวกเขาจะหันกลับมาโฟกัสที่การทำมาหาเลี้ยงชีพต่อจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งที่คุณศักดิ์มีนัดกับสาวซึ่งเขาก็สวมเสื้อเชิ้ตที่กลัดชานหมากไว้ติดตัวอีกเช่นเคยแต่แล้วหลังจากที่กลับมาถึงบ้านในคืนวันนั้นชานหมากที่เคยกลัดติดตัวกลับหลุดหายไป ทางคุณศักดิ์ที่เพิ่งจะรู้ตัวก็รู้สึกใจหายแต่เมื่อตามหามันไม่พบเขาก็จำใจต้องปล่อยวาง คุณศักดิ์บอกว่าตั้งแต่ชานหมากอันนั้นหายไปเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณศักดิ์ก็ค่อยๆจางหายไปอย่างไร้สาเหตุด้วยเช่นกัน ตัวเขาเองกลับมาโฟกัสที่การดำเนินชีวิตส่วนตัวต่อเหลือไว้แต่เพียงความทรงจำของเหตุการณ์ที่เคยผ่านพ้นมาตัวคุณศักดิ์และเพื่อนๆที่เคยไปทำพิธีด้วยกันต่างก็แยกย้ายกันไปตามเส้นทางของตนเอง เพื่อนบางคนที่ยังดำเนินชีวิตอยู่ในทางอันตรายก็ต้องจบชีวิตลงอย่างไม่ดีสักเท่าไหร่ซึ่งมันก็ตรงกันข้ามกับคุณศักดิ์นะครับที่เขาเริ่มหันกลับมาทำมาหากินและดำเนินชีวิตอย่างสงบ เวลาผ่านไปไม่นานหลังจากนั้น คุณแม่ก็มีโอกาสได้ไปสนทนากับหลวงปู่ที่เคารพนับถือ แม่จึงเล่าเรื่องพิธีเกณฑ์ทหารของคุณศักดิ์ให้ท่านฟัง โดยความเป็นกังวลว่าของที่ทำอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายลูกชาย หลวงปู่ท่านเลยกล่าวให้สบายใจขึ้นมาว่า ทุกสิ่งเป็นวิบากกรรม ที่แต่ละคนจะต้องเผชิญ ของดีจะดีแค่ไหนก็เป็นแค่เพียงชั่วคราว หากหมดวาระมันก็สลายไปเป็นเรื่องธรรมดา ขอเพียงลูกของโยมประพฤติดี ก็ไม่มีสิ่งใดต้องเป็นกังวลอีกแล้ว ซึ่งหลังจากวันนั้นผ่านไป คุณศักดิ์ก็ได้ทราบข่าวจากคุณแม่นะครับ ว่าร่างทรงทวดหัวเขาแดง ผู้ที่เคยทำพิธีเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารให้เขา ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคชรา และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครมารับหน้าที่เป็นร่างทรงต่อ หลงเหลือเอาไว้ก็จะเพียงตำนานให้เล่าขานกันไปตามกาลเวลา ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวที่คุณจูนส่งเข้ามาจบ ผมก็อดนึกถึงการใช้ชีวิตของตนเองในอดีตไม่ได้จริงๆนะครับ คือจะให้บอกว่าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ย ตัวผมเองก็ใช้ชีวิตได้สุดเหวี่ยงมากๆ และมันก็เป็นการสุดเหวี่ยงในทางที่ไม่ดีอีกด้วย แต่ก็ถือว่าตัวเองยังมีสตินะครับ และหันกลับมาดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องได้ในช่วงประมาณ 20 ต้นๆ ซึ่งเหตุการณ์ภายในเรื่องนี้มันก็สะท้อนให้เห็นนะครับ ว่าชีวิตจริงๆของคนมันช่างเปราะบางเหลือเกิน นอกจากนี้ตัวผมเองยังมองว่าการไปเข้าร่วมพิธีของพวกคุณศักดิ์ มันอาจจะไม่ได้มีอาถรรพ์อะไรอย่างที่พวกเขาคิดก็ได้นะครับ แต่ผมกลับเชื่อในคำพูดของหลวงปู่ในช่วงท้าย ที่ท่านได้กล่าวเอาไว้ในเรื่องวิบากกรรม ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องเผชิญไปตามวาระ การกระทำในอดีตจะส่งผลมาถึงปัจจุบัน และสิ่งไม่ดีที่ทำเอาไว้ก็อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ในภายหลัง ในขณะเดียวกันการดำเนินชีวิตที่ดี มันทำความดีอย่างสม่ำเสมอ ก็อาจจะช่วยลดวิบากกรรมที่ต้องเผชิญลงได้ ดังนั้นการมีสติและทำในสิ่งที่ถูกต้อง จึงเป็นหนทางที่ยั่งยืนในการสร้างชีวิตที่เรียบง่ายและสงบ แล้วไม่ทราบว่าชาวเล่าไปหลอนไปท่านอื่นๆล่ะครับ ฟังเรื่องนี้จบแล้วทำให้นึกถึงอดีตของตัวเองอย่างไรบ้าง ยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ